กราบสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและผู้ติดตาม yasothara siriphaprapagon นะคะ วันนี้นะคะก็มาสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ก็ยโสธราเพิ่งสวดมนต์เสร็จไปเมื่อตะกี้เองนะคะ ในทุกๆเย็นนะคะ อาจารย์ก็จะสวด จะอาราธนาศีลห้านะคะ เมื่ออาราธนาศีลห้าเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่การสวดมนต์นะคะ ทำวัตรเย็นเสร็จแล้วก็จะชุมนุมเทวดา แล้วก็จะสวดอาฏานาฏิยปริตรนะคะ แล้วก็สวดสาธยายธรรมจักรเนาะนะคะ สาธยายธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และก็สาธยายนะคะ พาหุงมหากานะคะ เสร็จแล้วก็จะอธิษฐานจิตนะคะ สวดคาถาเงินล้าน แล้วก็คาถาพระฉิมพลีของคุณแม่บุญเรือน ตรงบุญเติม ถ้ายังไม่ได้ก็ให้ได้เช้านะคะ ตามกำลังวัน หรือเย็นตามกำลังวันก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะอาจารย์พามาดูหิ้งนะคะ ซึ่งหิ้งพระนะคะของยโสธรานะคะ ถ้าจะเป็นพระพุทธนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ ก็จะมีพระแก้วมรกตสามฤดูนะคะ จะมีพระพุทธนาคปรกนะคะ เพราะอาจารย์เกิดวันเสาร์เนาะ แล้วก็จะมีพระเศรษฐีนวโกฏิ จะมีพระสังกัจจายนะนะคะ พระอุปคุต แล้วก็องค์พระฉิมพลี แล้วก็องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็องค์พระอินทร์นะคะ ก็จะเป็นฝั่งทางโน้น ส่วนฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปเคารพนะคะ ขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ก็จะมีปางองค์พระแม่กวนอิม ปางต่างๆ ปางประทานพรต่างๆ ที่อาจารย์ชอบเช่ามานะคะ ก็เห็นตรงนั้นตรงนี้อาจารย์ก็จะเช่ามาเนาะ สมัยแต่ก่อนเยอะกว่านี้นะคะ เป็นหลายร้อยองค์ทีเดียวนะคะ แต่ทุกวันนี้ก็ไม่มีที่จะเก็บ อาจารย์ก็เลยได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปนะคะ องค์ใหญ่ๆเอาไป แล้วก็เอาไว้แค่เฉพาะองค์ที่เราชอบๆนะคะ ก็จะเอาไว้นะคะ ก็กะว่านะคะ ถ้ามีบ้านหลังใหม่เกิดขึ้นก็คงจะได้เชิญท่านไปประดิษฐานไว้ที่ใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้เป็นสถานที่สำหรับสวดมนต์ไหว้พระภาวนานะคะ สำหรับครอบครัวของพวกเราเองนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีภาพของคุณแม่บุญเรือน ตรงบุญเติมนะ ที่อาจารย์ได้สักการะบูชา ได้เช่าบูชามาที่วัดอาวุธนะคะ ในการร่วมทำบุญไป 888 บาทนะคะ เราก็จะได้มาหนึ่งองค์ เราจะบูชาอย่างไรนะคะ เมื่อเรามีองค์ของคุณแม่เข้ามาอยู่ประจำเรือนของเรานะคะ การที่เราได้เชิญรูปเคารพนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามานั้นนะคะเราจะต้อง มีความเชื่อมั่นว่าเราจะปฏิบัตินะคะตาม รูปแบบนะคะ อย่างน้อยแหละคือเราจะต้องสวดมนต์ไหว้พระเราจะต้องตั้งอยู่ในศีลห้า นะคะแล้วก็เราก็จะมีการถวายดอกไม้ธูปเทียนเป็นประจำในสถานที่ที่เรา ให้ความเคารพนั่นก็คือหิ้งพระนั่นเองของเราและเราจะต้องหมั่นทำความสะอาดแล้วก็หมั่นจุดดวงประทีปแล้วก็กำยานแล้วก็สวดมนต์นะคะ ในที่ที่เราให้ความเคารพสักการะบูชานะคะเพราะว่าถือว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของเรานะคะดังนั้นอาจารย์ได้เชิญคุณแม่เนี่ยนะคะเข้ามาไว้ใน บ้านเรือนของตนเองมาก็เกือบจะประมาณ1ปีนะคะยังไม่ถึง1ปีดีเนาะ เสร็จแล้วนะคะในทุกวันสำคัญอย่างเช่นทุกวันเสาร์เนี่ยอาจารย์ก็จะถวายทองคำนะคะเป็นทองคำเปลวนะคะ3แผ่นนะคะกับคุณแม่นั่นก็คือ จะอธิษฐานจิตถวายบนฝ่ามือ นะคะเพื่อให้การหยิบจับอะไรของเราก็คือเป็นเงินเป็นทองเป็นโอกาสเป็นรายได้เข้ามา แล้วก็จะติดอยู่ที่หน้าอกของท่านนั่นก็คือให้จิตใจของเรานั้นนะคะอุดมไปด้วยธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ายึดถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนะคะมีหัวใจ เป็นพระพุทธเจ้านะคะมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งนั่นเองและฝ่าเท้าของคุณแม่นะคะก็เพื่อที่จะให้เรา เดินทางไปที่ใดนะให้ไกลกว่ามนุษย์ทั้งหลาย การที่เราได้ถวายทองคำเปลวนะคะเป็นทองคำแท้บริสุทธิ์นั้นเป็นการถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแล้วก็เป็นการสักการะบูชาด้วยทองคำบริสุทธิ์นะคะด้วยอานิสงส์อานุภาพแห่งการถวายทองคำนี้นะคะอาจารย์มีความเชื่ออย่างลึกซึ้งว่านะคะด้วยมวล จิตของเราที่เรา ถวายสิ่งที่ดีที่สุดเลอค่าที่สุดนั้นนะคะจะเป็นพลังบุญกุศลหนุนเนืองให้เรานั้นเมื่อถึงคราวเวลาเราจะหยิบจับอะไรมันจะเป็นโอกาสเป็นเงินเป็นทองเป็นความมั่งคั่งนะคะให้กับเราแล้วก็สติปัญญาของเราก็จะอยู่ใน ระดับเกณฑ์ที่เป็นปัญญาชนและเวลาการก้าวเดินของเราแต่ละก้าวนั้นล้วนแล้วแต่จะเป็นก้าวเดินที่มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนแล้วก็เป็นการก้าวเดินที่ยาวไกลเป็นการก้าวเดินที่ไกลกว่า คนอื่นๆนะคะเพราะว่ามนุษย์ทุกคนมีบุญวาสนาบารมีไม่เท่ากันเนาะมนุษย์ทุกคนมีอำนาจบุญที่จะหนุนส่งให้ไปถึงที่ที่ไม่เท่ากันอาจารย์เชื่ออย่างนี้ 100% นะคะอย่างเช่นเหมือน เหมือนเราอยากไปต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องถามว่าทั้งหมดคนในประเทศไทยเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีใครได้ไปต่างประเทศหมดทุกคนนะคะ บางคนก็เคยได้ไป บางคนก็ไม่เคยไป บางคนก็อาจจะเคยไปแถวตะเข็บชายแดนก็ถือว่าได้เห็นโลกกว้างแล้วอย่างเงี้ย บางคนก็มีโอกาสได้บินออกไปข้างนอกก็ได้เห็นโลกกว้างยิ่งมากกว่าเดิม ล้วนแล้วแต่เป็นวาสนานะคะ เป็นบุญเป็นวาสนาที่เขาเคยสร้างมา ที่จะอนุเคราะห์ให้เขาได้มีเหตุมีปัจจัยในการที่เขาจะได้ไปนะ บางคนโชคดีก็ไปได้เห็นหน้าที่การงานนะคะ เห็นแหล่งเงินแหล่งทอง เห็นที่ทำมาหากิน เห็นที่ทางในการเปิดร้านค้า บางคนก็ไปพบรักที่นั่น บางคนก็ไปเจอรักแท้ที่นั่น แล้วก็อยู่กินกันไปก็มีความสุขดี แฮปปี้ดีนะคะ อย่างเนี้ยเป็นต้น ล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมีทั้งหมดทั้งมวลเลย ดังนั้นอาจารย์ก็เลยทุกวันเสาร์เนี่ยนะคะ อาจารย์ก็จะถวายทองคำนะคะ ถวายแด่คุณแม่บุญเรือนนะคะ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมคะ เราจะเห็นคุณแม่บุญเรือนที่อาจารย์ได้ถวายนะคะ ก็จะถวายที่ฝ่ามือ ถวายที่หน้าอก แล้วก็ถวายที่ฝ่าเท้าของคุณแม่บุญเรือน ตงบุญเติมนะคะ ในหิ้งของอาจารย์นั้นก็จะมีรูปของคุณแม่ที่มาจากวัดอาวุธนะคะ ที่มีพระอาจารย์นำมาฝากเนาะ เสร็จแล้วก็จะเป็นรูปการเข้าสมาธิที่อาจารย์นิมิตเห็นว่าภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่ทรงพลังมาก อาจารย์ก็เลยได้ไปเข้าอีกภาพหนึ่งนะคะ ไปเข้ากรอบอีกภาพหนึ่งเพื่อเอามาตั้งไว้สักการะบูชานะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้เห็นทาง Facebook ว่ามีการร่วมสร้างพระอุโบสถนะคะ ก็จะได้คุณแม่มาหนึ่งองค์ อาจารย์ก็ได้บริจาคไป อาจารย์ก็ได้คุณแม่มาหนึ่งองค์สมหวังนะคะ นอกจากนั้นอาจารย์ก็พอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทโธของคุณแม่นะคะ เป็นพระโสฬสมงคล เป็นพระพุทโธน้อยของคุณแม่นะคะ ในสมัยนู่นเลยนะคะ อาจารย์ก็บูชาเพียงเท่านี้ก็พอนะคะ นอกนั้นเน้นการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา แล้วก็เน้นการสวดนะคะ ภาวนาพระชิมพลี และก็ทำวิปัสสนาให้เกิดเนาะ ทำสมาธิภาวนานะคะ แล้วสิ่งดีๆนะคะ ก็จะเกิดขึ้นกับเราแน่นอนนะคะ พลังความศรัทธานะคะ เกิดจากการปฏิบัตินะคะ และก็ต้องประกอบด้วยทาน ด้วยศีล ด้วยภาวนา และศีลสมาธิปัญญา และต้องมีความกตัญญูต่อบุพการี ต่อพี่น้อง ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และก็มีความรักตนเองนะคะ แล้วก็เมตตาต่อสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวง เพียงเท่านี้ชีวิตของเราก็จะมีโอกาสในการที่จะก้าวเดินต่อไป จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆเขานะคะ อย่างน้อยชีวิตของเราก็จะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ไม่เดือดไม่ร้อน ไม่วุ่นไม่วายนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ บุญบารมีคุณแม่บุญเรือน ตงบุญเติมคุ้มครองรักษาทุกๆท่านนะคะ กราบขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ